เช็คดวงความรักของคุณภายในเดือนกุมภาที่จะถึงนะคะ ใกล้ สิบสี่ กุมภาแล้วนะคะ เข้าสู่เดือนกุมภาพันธ์เนี่ย ความรักของคุณจะเป็นอย่างไรนะคะ มาเช็คดวงความรักไปกับหมอดาวนะ พลังงานความรักของท่านที่ผ่านมาเจอหมอดาวคลิปนี้นะคะ ในเดือนกุมภาพันธ์นะคะ ก่อนจะเข้าสู่วันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์วันแห่งความรัก ดวงชะตาความรักของคุณนะคะ จะหวานหอมละมุนหรือว่าจะขมขื่นนะคะ มาลุ้นไปกับหมอดาวนะคะอ่ะเป็นพลังงานรวมนะนะคะขำๆนะคะขำๆนะ อย่าจริงจังนะคะ อย่าจริงจังมากนะคะ เอาขำๆพอนะ มาดูนะคะ น้อมจิตน้อมใจไปกับหมอดาวนะคะ เข้าสู่เดือนอ่าเดือนกุมภาพันธ์ก่อนจะถึง สิบสี่ กุมภาเนี่ย ความรักของคุณจะไปทิศทางไหน <laughs> สำหรับสาวโสดนะคะ ขอเตือนนะ ช่วงนี้จะเจอแต่สายดาร์กสายเทานะคะ จะเจอแต่คนเจ้าชู้นะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นหนุ่มหรือสาวที่มาเจอคลิปหมอดาวก่อนเข้าสู่ กุมภาพันธ์ ก่อนจะเข้าถึงวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์วันวาเลนไทน์นะคะ คุณจะเจอกับคนเจ้าชู้ค่ะ คาสโนวา คาสโนวีนะนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ตั้งรับให้ดีนะนะคะ อย่าหวั่นไหว รวมถึงตัวท่านเองนะ อย่าไปหลงรักคนที่เขามีเจ้าของกันแล้วกันนะ ช่วงนี้นะคะ เรื่องความรักเนี่ยนะคะ ค่อนข้างจะลุ่มหลง ลุ่มหลง เร่าร้อนนะคะ ยับยั้งชั่งใจนะ เวลาจะเจอใครถูกใจช่วงนี้นะคะ ยับยั้งชั่งใจไว้บ้างนะคะ อ่า เผื่อใจไว้บ้างนะคะ ถ้ามีคนคุยหรือว่ามีใครเข้ามาช่วงนี้นะคะ เช็คประวัติก่อนนะคะ ใจเย็นๆนะคะ อ่า อย่ามองแต่รูปร่างหน้าตาโปรไฟล์ดีๆ แล้วพุ่งเข้าใส่นะคะ เดี๋ยวจะมาเจ็บปวดทีหลังนะ อ่ะ ยังไงนะคะ มีทางแก้ไขแน่นอนนะคะ แน่นอนนะคะ คนที่จะเข้ามาเนี่ยนะคะ ต่อให้เป็นความรักแบบเทาๆ หรือคนที่มีคู่แล้ว คุณก็สามารถนะคะ ควบคุมได้นะคะ หรือ นะคะ เป็นผู้คุมความรักนะคะ เป็นผู้ อยู่เหนือปัญหาทั้งหลายนะคะ ในความรักที่จะเข้ามานะคะ เขาคนนั้นต่อให้เขานะคะ จะเทามาจากไหน หรือจะเก่งมาจากไหน มาเจอแม่เสือพ่อเสืออย่างคุณนะคะ เขาก้มหัวให้คุณแน่นอน คุณจะอยู่เหนือปัญหาทุกอย่าง คุณสามารถควบคุมความรักครั้งนี้ได้นะคะ อ่า ไม่หลงผิดแน่นอนนะคะ ไม่หลงผิดแน่นอนนะ มาดูซิสรุปนะคะ ก่อน ก่อนเข้าสู่ อ่า สิบสี่ กุมภาเนี่ยนะคะ โอ้โหนะคะ ยังไงเสน่ห์ ร้อนระ อ่า รุนแรงมากนะคะ คุณนะคะเป็นผู้เลือก จะมีคนแวะเวียนเข้ามาหาคุณมากหน้าหลายตานะคะ คุณสามารถคัดสรรเลือกได้ คนไหนที่คุณควรจะคบ คนไหนที่คุณจะไม่คบนะคะ ยังไงหนุ่มโสดสาวโสดที่มาเจอคลิปหมอดาวคลิปนี้นะคะ มันจะเป็นความรักที่คุณสามารถควบคุมได้นะคะ ตัวคุณเองนะคะ มีเสน่ห์ในตัว มีออร่านะคะ ใครเห็นก็อยากจะแวะเวียนมานะคะ เป็นแฟนกับคุณนะคะ แต่คุณสามารถนะคะเลือกได้ เพราะคุณอยู่เหนือปัญหา คุณสามารถควบคุมได้ทุก ทุกความสัมพันธ์ แต่ยังไงนะคะ คุณเสน่ห์แรงมากช่วงนี้นะคะ คุณเสน่ห์แรงมากนะคะ ยังไงจะมีคนแวะเวียนเข้ามาให้คุณเลือกก่อน สิบสี่ กุมภาแน่นอนนะคะ ยังไงคุณอยู่เหนือปัญหา คุณเป็นผู้ควบคุมความสัมพันธ์นี้ยังไงนะคะ คุณสามารถเลือกได้สวยเลือกได้หล่อเลือกได้แน่นอนนะคะ เป็นความรักที่นะคะ อ่า เร่าร้อนนะคะ เร่าร้อนมากบอกเลยนะคะ คลิปนี้นะคะ แต่คุณสามารถอยู่เหนือมันนะคะ ควบคุมมันได้แล้วคุณเป็นผู้เลือก คุณเป็นผู้เลือกนะคะ คุณเป็นหนุ่มหล่อ เป็นสาวสวย สามารถสวยเลือกได้หล่อเลือกได้นะคะ คุณจะมีคนแวะเวียนเข้ามาให้เลือกก่อน ถึงวันที่ สิบสี่ กุมภาแน่นอนนะคะ คุณเป็นคนมีเสน่ห์มากๆช่วงนี้นะคะ บอกเลยใครมาเจอคลิปหมอดาวคลิปนี้ นี่คือพลังงานของคุณนะคะ กดรับ กดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้หมอดาวเรืองในคลิปต่อๆไปด้วยนะจ๊ะ